นี้มาเดินเล่นแถวๆบ้าน เช้าวันอาทิตย์ เงียบดี พนักงานทำความสะอาดที่นี่ เป็นผู้ชายทั้งหมด ทำทุกวัน ไม่ไม่ไม่เว้นแม้วันเสาร์วันอาทิตย์ ไปร้าน ขนมปังไปซื้อขวดสองสักหน่อย เปิดหรือเปล่าจะรับแสงแดดตอนแปดโมงสักหน่อยไม่มีแสงแดดเลย ก็เลยกลับบ้านดีกว่า ขวดสอง Bonjour, trois croissants, s'il vous plaît. Croissants, oui.